สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาคุยเรื่องออกซิเจนสำหรับบ่อปลานะครับ มีลูกค้าบางท่านถามนะครับ ว่ามีบ่อเฉพาะแค่บ่อน้ำตกเนี่ยสามารถให้ออกซิเจนแก่ปลาคาร์ฟได้ไหมนะครับผมก็คือ บ่อน้ำตกนี่นะครับก็ สามารถสร้างออกซิเจนให้ปลาคาร์ฟได้นะครับ แต่เราก็ควรจะมีปั๊มลมนะครับ ที่เป็นพวกหัวทรายหรืออะไรนะครับ เป็นพวก ออกซิบาร์อะไรพวกนี้ครับ เพื่อจะสร้างออกซิเจนให้กับบ่อปลาเพิ่มด้วยนะครับออกซิเจนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผม แล้วก็สองนะครับ ก็ควรมีปั๊มลมแบบสำรองไฟนะครับ เป็นพวกที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อ่าเผื่อป้องกันไฟดับช่วงไฟดับนะครับ เราจะได้มีปั๊มลมที่มีแบตสำรองจะได้ทำงานนะครับ จะได้จ่ายออกซิเจนให้กับปลาคาร์ฟนะครับ ผมช่วงที่เกิดไฟดับนะครับผม แล้วพวกหัวเจ็ตก็ช่วยได้นะครับ เพิ่มออกซิเจนได้เหมือนกันนะครับ แต่และกรณีที่เกิดไฟดับจริงๆนะครับ ผมถ้าเราไม่มีปั๊มลมสำรองไฟนะครับ เราสามารถที่จะ ตักน้ำนะครับ สูงๆแล้วก็ค่อยเทเพื่อให้เกิดออกซิเจนน้ำกระเพื่อมนะครับผม แล้วค่อย สูงๆแล้วค่อยๆเทแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะให้น้ำกระเพื่อมหรือก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำได้นะครับ ผมก็ทำห้านาทีหยุดไปสักครึ่งชั่วโมงกลับมาทำใหม่ครับ ตักสูงๆแล้วก็เทไปใหม่นะครับ แล้วก็หยุดไปครึ่งชั่วโมงก็มาทำใหม่นะครับ ผมก็จะเพิ่มออกซิเจนในน้ำช่วงไฟดับได้นะในกรณีที่เราไม่มีปั๊มลมสำรองไฟนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นี้นะครับที่เพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อปลาเรื่องออกซิเจนของบ่อปลาคาร์ฟนะครับผม ครับก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ผมจากปลาคาร์ฟน้องภูมินะครับ เลือกปลาเลือกเรานะครับ ผมขอบคุณมากครับ